คุณผู้ชมคะหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่พ้นจากสภาพการเป็นสมาชิกสสจากกรณีของการถือหุ้นไอทีวีโดยวินิจฉัยว่าไอทีวีนั้นไม่ได้ประกอบกิจการสื่อประเด็นนี้หลายคนก็ตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่หลากหลายทั้งในแง่ของผลกระทบในทางการเมืองนะคะรวมถึงอนาคตของพรรคก้าวไกลด้วยแต่เพียงเท่านี้อุปสรรคของพรรคก้าวไกลก็น่าจะยังไม่จบนะคะคงต้องรอดูเข้มข้นกันตลอดเดือนมกราคมแน่นอนสำหรับอีกคดีหนึ่งที่ต้องรอรุ้นสัปดาห์หน้านะคะก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้กับการหาเสียงของพรรคก้าวไกลให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่ากรณีนี้จะเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันค่ะวันนี้คุณพิธาก็เดินหน้าแล้วนะคะเข้าสภาไปอย่างเรียบร้อยแล้วพร้อมกับประกาศว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะหลังจากต้องยุติบทบาทของตัวเองไปนานร่วมหกเดือนค่ะ มองเผินๆแทบจะเหมือนกันเลยนะคะในฝั่งที่คุณพิธา ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะกับล่าสุดเมื่อเช้านี้ในช่วงที่เดินเข้าสภาวันแรกกับภาพของการยุติการปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้เป็นกิมมิคอะไรที่แต่งตัวเหมือนกันใช้เนคไทเส้นเดิมแต่แค่รู้สึกว่าออกไปอย่างไรก็อยากจะกลับเข้ามาแบบนั้นค่ะแต่จากนี้ไปก็จะเดินหน้าทำงานต่ออย่างเต็มที่นะคะ
ก็ไม่ใช่กิมมิคแล้วครับก็คิดสนุกสนุกแล้วก็ตอนเช้ารีบไปรายการคุณสรยุทธ์แล้วก็เอาเนคไทเส้นที่มองซ้ายมองขวาแล้วก็เลยจำได้ว่าเฮ้ยตอนที่เราชูกำปั้นมันใส่ เนคไทเส้นนี้นี่นะก็เลยนึกสนุกขึ้นมาก็คงไม่ได้เป็นกิมมิคอะไรพิเศษอะไรอย่างนั้นหรอกครับแต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วออกไปด้วยแบบไหนก็กลับมาแบบนั้นคิดซะว่าเป็น detour เป็นการอ้อมแต่ว่าเป้าหมายในการเดินทางเราก็ทำต่อถึงแม้ว่ามันจะหายไปหกเดือนก็ตามครับ
เสียดายไหมครับกับเวลาหกเดือนที่หายไป
มัน เวลาที่เสียไปเนี่ยเสียดายก็คืออย่างเช่นที่เป็นรูปธรรมเลยก็คือโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองซึ่งก็คงไม่มีใครบอกได้ว่าผลมันจะออกมาอย่างไงใช่ไหมครับหรือถ้ามีครั้งที่สองแล้วมันดีขึ้นจะกลายเป็นครั้งที่สามหรือไม่ใช่ไหมแต่เราบริหารจัดการสถานการณ์ได้ตรงที่ว่าหกเดือนก็ใช้ในการพบปะพี่น้องประชาชนทำงานกับเพื่อนสสที่อยู่ข้างหลังในการลงพื้นที่
และภาพเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้า เอ่อ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการถูกแขวนนะคะซึ่งกรณีสมบัติของคุณพิธาก็เป็นประเด็นหนึ่งค่ะที่ถูกหยิบยกออกมาเป็นเหตุผลของการไม่โหวตให้ในขณะที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจนผ่านพ้นการโหวตนายกรัฐมนตรีไป และล่าสุดที่องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเมื่อวานนี้ในการอ่านคำวินิจฉัยคดีที่กกต.ยื่นคำร้องกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นไอทีวีว่าจะทำให้พ้นจากสมาชิกภาพสสหรือไม่ โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเองก็ได้อ่านคำวินิจฉัยไล่ไปทีละประเด็นนะคะโดยประเด็นแรกค่ะเป็นเรื่องของการถือหุ้นไอทีวีซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ว่านายพิธาถือหุ้นไอทีวีจริงในวันที่ลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะ ประเด็นที่สองค่ะเรื่องของการครอบงำกิจการบริษัทของ ไอทีวี นายพิธาก็ต่อสู้นะคะว่าการถือหุ้นดังกล่าวนั้นไม่ได้มีอำนาจเข้าไปครอบงำกิจการของบริษัท ไอทีวี เนื่องจากถือหุ้นเพียง สี่หมื่นสองพัน หุ้นจากทั้งหมดมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านกว่าหุ้นในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ไม่ให้นักการเมืองถือหุ้นสื่อเพราะไม่ต้องการให้เป็นช่องทางแสวงหาผลประโยชน์นะคะแม้จะถือเพียงหุ้นเดียวก็ถือว่าถือหุ้นค่ะประเด็นที่สามเป็นเรื่องของวันสมัครสสนายพิธานั้นเป็นเจ้าของหุ้นเองไหมนายพิธาก็สู้ว่าเป็นการถือหุ้นในฐานะของผู้จัดการมรดกไม่ใช่หุ้นของตัวเองแต่จากการพิจารณาเอกสารข้อมูลศาลรัฐธรรมนูญก็ลงความเห็นว่านายพิธานั้นเป็นเจ้าของหุ้นด้วยค่ะ แต่พอมาสู่คำวินิจฉัยชี้ขาดในประเด็นที่สี่เนี่ยแหละค่ะก็คือเรื่องของบริษัท ไอทีวี ยังประกอบกิจการสื่ออยู่หรือไม่กรณีนี้กกต.ก็อ้างตามวัตถุประสงค์ของการประกอบกิจการบริษัท ไอทีวี และเห็นว่าบริษัท ไอทีวี นั้นยังประกอบกิจการสื่ออยู่นะคะในขณะที่นายพิธาก็ต่อสู้ว่าบริษัท ไอทีวี ถูกยกเลิกสัญญาไปในการประกอบกิจการสื่อตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และยกความเห็นของนายคิมประธานประชุมสามัญผู้ถือหุ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ยืนยันค่ะว่าปัจจุบัน ไอทีวี ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อและไม่ได้มีรายได้จากการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อศาลก็เห็นว่า ไอทีวี ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อตั้งแต่ถูกสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีบอกเลิกสัญญาไปเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ได้มีรายได้จากธุรกิจสื่อและบริษัท ไอทีวี นะคะศาลรัฐธรรมนูญจึงสรุปว่าการถือหุ้นของคุณพิธาไม่ได้มีลักษณะต้องห้ามและสามารถลงสมัครเลือกตั้งได้ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดจึงวินิจฉัยว่าสมาชิกสภาพสสของนายพิธาไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ แม้ว่าการตัดสินใจของคุณพิธานะคะก็เป็นที่ถูกตั้งข้อสังเกต เหมือนกันจากท่าทีของคุณสมชายแสวงการซึ่งเป็นสวที่ออกมาโพสต์ข้อความว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากให้คุณพิธาไม่พ้นสภาพสสคดีถือหุ้นสื่อเอ๊ะก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามันตีความและหมายความว่าอะไรกันแน่นะคะในขณะที่ภาคประชาชนเองอย่างพื้นที่ของ X เนี่ยประชาชนก็ออกมามองถึงผลการตัดสินที่ล่าช้าทำให้คุณพิธานั้นเสียโอกาสในเส้นทางทางการเมือง ตั้งประเด็นไปถึงการถูกลดทอนเสถียรภาพความเชื่อมั่นที่จะทำให้สมาชิกวุฒิสภายกมือให้สู่การเป็นนายกเพราะใช้เป็นข้ออ้างเรื่องของคุณสมบัติความเป็นสสความพยายามใช้นิติสงครามจงใจทำลายกันในทางการเมืองหรือไม่รวมถึงข้อสังเกตเรื่องการบั่นทอนกำลังใจของประชาชนด้วยนะคะส่วนเส้นทางในทางการเมืองของคุณพิธาหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรคุณชัยธวัฒน์เองก็ออกมายืนยันล่าสุดว่าพร้อมที่จะสละตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านให้กับคุณพิธาถ้าหากได้รับเลือกกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะแต่ว่าอุปสรรคของคุณพิธาเนี่ยและรวมถึงพรรคก้าวไกลเองด้วยคงยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเองก็นัดฟังคำวินิจฉัยคดีล้มล้างการปกครองอีกครั้งหนึ่ง สามสิบเอ็ด มกราคมเวลาประมาณบ่ายสองด้วยนะคะแน่นอนค่ะเรื่องนี้ถูกตั้งคำถามไปถึงอนาคตทางการเมืองของพรรคก้าวไกลด้วยว่าจะไปถึงขั้นยุบพรรคได้หรือไม่ที่ทางการเมืองช่วงนี้คงต้องจับตากันเป็นพิเศษทั้งในมิติของกฎหมายและงานการเมืองด้วยค่ะวันนี้เราวิเคราะห์เรื่องนี้กันต่อนะคะกับรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะผลการวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดูเป็นคุณกับคุณพิธาพอสมควรแต่ก็ต้องแลกมากับความสูญเสียโอกาสในทางการเมืองในขณะที่เมื่อวานนี้คุณพิธาให้สัมภาษณ์ว่าพอรู้ผลก็ตอบเลยว่าก็รู้สึกเฉยๆนะคะสิ่งนี้มันกำลังสะท้อนอะไรบ้างในทางการเมืองคะอาจารย์
ครับ ครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับการกลับมาของคุณพิธาเนี่ยส่งผลหลายประการเลยทีเดียวในทางการเมืองนะครับ อย่างเช่นประการแรกก็เป็นพลังบวกนะครับให้กับพรรคก้าวไกลในการที่จะเดินหน้านะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลก็ขาดแม่เหล็กในการที่จะดึงความนิยมนะครับ หรือว่าขาดคนที่จะมาเป็นแม่ทัพนะหรือเป็นเรือธงของพรรคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณพิธากลับมาเนี่ยความคึกคักตรงนี้ของพรรคก้าวไกลกลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการลุยศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ที่พรรคก้าวไกลน่าจะยื่นในอีกไม่นานนี้ในฐานะฝ่ายค้าน ก็จะมีทั้งเกมการเมืองในสภานอกสภานะซึ่งนอกสภานั้นคุณพิธาก็ได้มีการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมาโดยตลอดนะครับ แม้ว่าจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสก็ตาม คราวนี้ในสภาบทบาทคุณพิธาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างไร ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ แล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อคุณพิธากลับมาเนี่ยนี่คือคู่แข่งที่สำคัญของทางพรรคเพื่อไทยนะแล้วก็ของรัฐบาลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และนอกจากนี้แม้ว่าก้าวไกลเองจะบอกว่าพรรคขายอุดมการณ์ขายนโยบายเมื่อมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับพรรคก็ไม่ได้ส่งผลกระทบแต่อย่าลืมนะครับว่านั่นก็เป็นจุดอ่อนหรือเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้นเมื่อคุณพิธากลับมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบุคคลที่จะมาช่วยลดกระแสต่อเรื่องข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นกับก้าวไกลได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
อาจารย์คะอีกมุมหนึ่งค่ะวันนี้คุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าก็รู้สึกเหมือนกันว่าสูญเสียโอกาสบางอย่างในทางการเมืองไปในช่วงเวลาที่ถูกแขวนไปเนี่ยนะคะแต่ในขณะเดียวกันอยากให้อาจารย์ช่วยมุมมองในภาพของภาคประชาชนเองล่ะคะจากกรณีนี้ภาคประชาชนเสียโอกาสหรือเปล่า
ครับ ครับ คือผมคิดว่าในแง่ของภาคประชาชนเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคุณพิธาหรือไม่มีคุณพิธาการเคลื่อนไหวภาคประชาชนเพื่อที่จะเติมเต็มช่องว่างนะครับของระบอบการเมืองแบบตัวแทนหรือว่าระบอบการเมืองแบบรัฐสภานั้นเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่โดยตลอดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ดีแม้ว่าผลเลือกตั้งที่ออกมาหลายคนอาจจะวิจารณ์นะครับว่าเป็นเหตุที่ทำให้เกิดนายกไม่ตรงปกนะครับการโหวตรัฐบาลเป็นเพราะเรื่องของหุ้นสื่อที่ถูกหยิบยกมาอ้างทำให้คุณพิธาไม่ได้รับความไว้วางใจอะไรก็ตามอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันคงไม่ใช่เป็นคำตอบทั้งหมดว่าประชาชนจะเสียโอกาสจากตรงนั้นนะแล้วก็อย่าลืมว่าการโหวตเลือกนายกที่มีชื่อคุณพิธานั้นก็เคยเกิดขึ้นแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าไม่สามารถจะโหวตผ่านเงื่อนไขตามในรัฐธรรมนูญได้นะเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับภาคประชาชนวันนี้ก็คือการตรวจสอบติดตามการทำงานร่วมกับทางตัวแทนนะครับในสภาไม่ว่าจะมาจากพรรคการเมืองใดก็ตามนะแล้วก็การตรวจสอบติดตามการทำงานตรงนี้คือหัวใจหลักสำคัญของการเมืองภาคประชาชนครับ
อาจารย์คะหลังจากมีกรณีอีกเรื่องหนึ่งที่เราพยายามติดตามกันต่อนะคะก็คือเดี๋ยวก็จะมีคำวินิจฉัยออกมาอีกนะคะในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ด้วยถ้าจะไม่ให้เกิดภาพซ้ำรอยอย่างเรื่องของคุณพิธาเองที่ถูกพักเรื่องของการทำหน้าที่สสไปอาจารย์คิดว่ามันมีแนวทางอะไรอีกไหมหรือว่าใครต้องทำอะไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ครับ ครับ สำหรับในวันที่สามสิบเอ็ดนั้นผมคิดว่าไม่มีอะไรต้องกังวลมากนะครับสำหรับทั้งตัวคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลนะเนื่องจากว่าในวันที่สามสิบเอ็ดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการร้องที่เกี่ยวข้องกับการสั่งหยุดการกระทำนะครับซึ่งการสั่งหยุดการกระทำนั้นเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่เป็นไปตามฐานกฎหมายคือมาตรา สี่สิบเก้า ในรัฐธรรมนูญเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรา สี่สิบเก้า จะไม่ถึงขั้นของการยุบพรรคนะครับหรือการตัดสิทธิทางการเมืองแต่เป็นเรื่องของการสั่งให้หยุดการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองนะแล้วคราวนี้พอเราไปดูในแง่ของคำร้องของผู้ร้องนะก็ไม่ได้มีการร้องเพื่อขอให้ยุบพรรคนะครับเป็นการร้องเพื่อขอให้หยุดการกระทำนะครับที่เป็นการล้มล้างการปกครองเท่านั้นเพราะฉะนั้นแนวทางคำวินิจฉัยวันที่สามสิบเอ็ดยังไงก็ตามคงจะออกมาลักษณะเพียงแค่ว่าสั่งให้หยุดการกระทำแต่เมื่อการกระทำนั้นมันพ้นวิสัยไปแล้วเพราะว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งเมื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหกนะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็เพียงแค่ศาลอาจจะวางแนวทางนะหรือว่ามีการสั่งห้ามไม่ให้กระทำการเช่นนั้นอีกในอนาคตนะครับส่วนในอนาคตจะมีคนหยิบจับเอาตรงนี้เนี่ยเป็นสารตั้งต้นนะครับไปร้องเพื่อยุบพรรคหรือไม่เนี่ยอันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันต่อครับ
ค่ะเท่าที่ฟังนี่กรณีของการยุบพรรคนี้ก็คงน่าจะเป็นไปได้ยากนะคะแต่มันมีนัยยะหนึ่งที่ออกมาก็คือจากสวสมชายแสวงการท่านหยิบยกคำพูดมาคำหนึ่งบอกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานช่วงหลังมีคำตัดสินพอดิบพอดีเนี่ยอาจารย์ในขณะที่สื่อต่างประเทศก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเรื่องของคำตัดสินที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพียงเปราะแรกของก้าวไกลเท่านั้นคงมีอุปสรรคอีกไม่น้อยเลยอย่างที่สวสมชายพูดไว้เนี่ยมันมีนัยยะทางการเมืองหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับ ครับคืออย่าลืมว่าสวชุดนี้นะครับกำลังจะหมดวาระในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดังนั้นเนี่ยกระบวนการที่สวจะต้องมามีบทบาทเช่นการยื่นในการที่จะขออภิปรายรัฐบาลนะครับหรือแม้ทั้งการวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลหรือวิพากษ์วิจารณ์ตัวคุณพิธาต่างๆนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่สวเขาก็ต้องมีพื้นที่ทางการเมืองก่อนที่จะหมดวาระลงไปนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่จะไปดำเนินการเอาผิดทางการเมืองต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับและวันนี้เนี่ยหลายๆเรื่องมันก็เกิดบรรทัดฐานทางกฎหมายแล้วนะแม้กระทั่งเรื่องของคดีหุ้นสื่อนะครับอย่างน้อยที่สุดวันนี้ก็มีการวางบรรทัดฐานถึงจำนวนการถือครองหุ้นนะที่ชัดเจนขึ้นนะครับจากคดีของคุณพิธานะหรือว่าเรื่องของกระบวนการในการโอนหุ้นนะครับหรือกระบวนการในการที่จะถือในลักษณะเป็นผู้จัดการมรดกหรือถือเองส่วนตัวอะไรสิ่งเหล่านี้มันเริ่มมีบรรทัดฐานที่ชัดพอมีบรรทัดฐานที่ชัดมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในอนาคตมันก็จะยากขึ้นนะส่วนประเด็นอื่นๆที่จะมีการร้องเนี่ยผมคิดว่าในทางการเมืองมันมีอยู่ได้โดยตลอดอยู่แล้วครับนะเพียงแต่ว่าถ้ามีเรื่องของกลไกในทางสังคมในการควบคุมกำกับบรรดาผู้ร้องเหล่านี้นะครับในแง่ของความเชื่อถือก็ดีหรือว่าในแง่ของการที่สังคมเองก็จะต้องร่วมตรวจสอบคนที่ร้องด้วยนะครับว่าได้ใช้กฎหมายอย่างสร้างสรรค์หรือไม่หรือว่าใช้กฎหมายให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือไม่มันก็จะทำให้กระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันสร้างสรรค์มากกว่าการที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองครับ
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์คะก่อนหน้านี้จริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยเองก็เหมือนกับเคาะมติครม.หลายๆเรื่องนะคะผ่านหลายๆอย่างค่อนข้างง่ายพอสมควรแต่นับจากนี้ไปพอก้าวไกลมาพร้อมกับคุณพิธาและประกาศว่าจะเป็นบทบาทของฝ่ายค้านเชิงรุกอย่างชัดเจนอาจารย์คิดว่าต่อจากนี้การทำงานภายในสภาร่วมกันระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลจะมีความยากมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าฝ่ายค้านเองก็คงจะมีสีสันและมีบทบาทมากขึ้นนะครับเมื่อคุณพิธากลับมานะอย่างที่เรียนในตอนต้นนะครับว่าปัญหาภายในพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคหลักในฝ่ายค้านเนี่ยก็อาจจะทำให้กระแสตรงนี้เนี่ยลดลงไปพอสมควรนะครับและในขณะเดียวกันการทำงานฝ่ายค้านเชิงรุกนะที่หลายคนก็ยังเฝ้ารอดูอยู่เนี่ยนะครับว่าก้าวไกลจะยังทำหน้าที่ได้เหมือนกับสภาผู้แทนราษฎรชุดที่แล้วหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับก้าวไกลนะสำหรับในส่วนรัฐบาลนั้นเนี่ยการกลับมาของคุณพิธาหรือไม่อย่างไรเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอยู่แล้วนะครับกับกระบวนการที่จะทำให้การทำงานรัฐบาลนั้นอาจจะถูกวิจารณ์จะเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรหรือไม่เพราะถึงมีไม่มีคุณพิธาเนี่ยกระบวนการในการถูกตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต่างกับรัฐบาลในอดีตของไทยรักไทยหรือของพลังประชาชนหรือแม้กระทั่งของพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะว่าบริบททางการบริหารมันต่างกันนะครับอย่างเช่นประการแรกเลยก็คือณวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้มีเสียงที่เด็ดขาดมากกับเหมือนในอดีตนะครับยังคงต้องอาศัยรัฐบาลผสมมีพรรคขนาดกลางจำนวนไม่น้อยอยู่ในรัฐบาลผสม
ค่ะ
นะมีพรรคขนาดเล็กอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้การตัดสินใจในเชิงนโยบายต่างๆอาจจะไม่ได้เหมือนกับในอดีตที่ทำได้ง่ายนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับกระบวนการในการทำงานก็ยังมีข้อจำกัดนะจากบรรดากลไกต่างๆที่ถูกวางเอาไว้เช่นรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เช่นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเช่นสวนะครับที่ล่าสุดก็จะมีการขอเปิดอภิปรายเนี่ยนะครับทั้งที่รัฐบาลชุดที่แล้วก็ไม่เคยขอใช้สิทธิ์ในการเปิดอภิปรายตามมาตรา
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มาเลยนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของกลไกจากองค์กรอิสระนะอย่างเช่นกรณีของการตั้งคณะทำงานตรวจสอบนะโครงการดิจิตอลวอลเล็ตต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเงื่อนไขทางการบริหารที่มันไม่ง่ายเหมือนกันสำหรับรัฐบาลในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ยุทธพรนะคะ ที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราด้วยนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ